อันนี้ขออนุญาตคุยกับพี่กล้านะครับพี่กล้าเอ่อเป็นเกษตรกรที่ทำตรงนี้
อ่าครับ
ของพี่กล้าทั้งหมดมีกี่ไร่ครับณตอนนี้
แปลงนี้สี่สิบเก้าไร่
สี่สิบเก้าไร่
ครับ
ครับณตอนนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอก็คือ แปลงนี้เนาะ
ใช่แถบนี้แถบนี้
อ่าอ่าอันนี้อันนี้คือพันธุ์อะไรนะครับพี่
ไอห้าสี่ห้าหนึ่ง
ห้าสี่ห้าหนึ่งครับปลูกมาได้กี่วันแล้วครับ
สิบแปดสิบเก้าวันละ
สิบเก้าวันตอนนี้จริงๆมันควรจะเริ่มกินปุ๋ยแล้วควรจะยืดตัวเนาะ
อืม มันมัน มันต้องโตกว่านี้มันต้องโตกว่านี้ไง
ครับตอนเราเตรียมดินครั้งแรกนี่มันมันมันเป็นยังไงครับก็คือเราเผาเผาตอซัง
เผาเลยไม่ใช่เราเผาเขาฟังเลย
ครับการเผาตอซังเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือในเรื่องของจุลินทรีย์ที่มันตายเนาะ
เผาแล้ว อืม
กับอีกอันหนึ่งจริงๆถ้าไม่เผาเนี่ยแล้วปล่อยให้มันใช้จุลินทรีย์ไปย่อยมันแล้วให้มันเน่าเนี่ย พี่กล้าจะได้จะได้ปุ๋ยที่ที่กลับคืนมาเนี่ยประมาณอีก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ถ้าเราใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายตอซังตั้งแต่แรกนะครับ แต่ตอนนี้ ผมคิดว่าเราควรมาแก้ปัญหาก่อนเนาะเท่าที่ผมดูตอนนี้เนี่ยจริงๆถ้าซูมลงไปดูเนี่ยจะเราเราจะเจอไส้เดือนครับแสดงว่า
มีไส้เดือนแต่ไม่กินปุ๋ย
อ่ามันไม่กินปุ๋ย
นี่มันแปลกใจไง
ตอนนี้ตอนนี้อาการคือไม่กินปุ๋ยอย่างเดียวเลย
ใช่มันไม่กินปุ๋ย
ครับ
แล้วที่ต่อไปมันจะต่อไปก็จะเป็นหนอนละ
อ่าอ่าครับ
แล้วไม่กินปุ๋ยจะอ่อนแอมันจะเป็นหนอน
ถูกครับ
อืม
ทีนี้ผมแนะนำมีอยู่สองส่วนเนาะส่วนที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะปล่อยจุลินทรีย์ย่อยสลายปุ๋ย ที่มันตกค้างในดิน
ครับ
นะครับซึ่งจุลินทรีย์ตัวเนี้ยเราคิดค้นเราพัฒนามาเนี่ยความโดดเด่นก็คือมีอยู่ห้าตัวรวมกัน แล้วเราจะใช้ตัวที่ตัวที่โดดเด่นก็คือการย่อยสลาย เอ็น พี เค แล้วก็ธาตุรองธาตุเสริม
อืม
โดยเฉพาะเท่าที่ผมดูเนี่ย เหล็กน่าจะเยอะ ถ้าเหล็กเยอะปุ๊บเนี่ยจะปรากฏว่าเหล็กมันจะกลายเป็นเหล็กออกไซด์เนาะเวลาเราย่ำเราเหยียบเข้าไปปุ๊บน้ำมันจะเป็นน้ำสีเหลืองๆมีไหมครับ
ใช่ ออกฟองๆหน่อย
มีไหม
มีมี
อ่านั่นแหละครับแปลงพี่กล้าเนี่ยเราเราจะปล่อยในส่วนของจุลินทรีย์ลงไปเพื่อให้ตัวอ่าปุ๋ยที่ตกค้างอยู่ในดินเนี่ย เอ่อปกติแล้วอย่างอย่างถ้าผมอธิบายทางวิชาการเนาะพี่เนาะอย่างฟอสฟอรัสตัวกลางเนี่ย N มันมี เอ็น พีเค
ครับครับ
ตัวฟอสฟอรัสเนี่ยแน่นอนมันตกค้างอยู่เสร็จแล้วมันทำให้เป็นดินดาน ดินดานก็คือพอเอาง่ายๆคือถ้าฝนไม่ตก แข็งโป๊ก
อืม
ขุดแทบไม่เข้า
ใช่
แต่ถ้าฝนตกเละ
ใช่เป็นอย่างนั้นจริงจริงมี
อ่าถ้าโดนน้ำมาเละ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
แช่นานๆเละเลยอะ
ครับฟอสเฟตพวกเนี้ยมันไม่ใช่ฟอสเฟตที่ละลายน้ำเนาะมันเป็นฟอสเฟตที่ไปเกาะกับตัวอื่นตัวฟอสเฟต ที่มันไม่ใช่ฟอสฟอรัสเพราะฟอสฟอรัสในพืชกินได้ แต่ฟอสเฟตเนี่ยพืชกินไม่ได้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่จุลินทรีย์ไปเราใส่จุลินทรีย์เพื่อไปย่อยให้กับ ฟอสเฟตพวกนี้กลายเป็นฟอสฟอรัสและพืชเอาไปใช้ต่อได้ ในทำนองเดียวกันในส่วนของไนเตรตก็เช่นเดียวกันไนโตรเจนนะครับกับโพแทสเซียมก็เช่นเดียวกันผมอยากให้พี่กล้าวิธีการใช้ตรงนี้อะเนาะ ผมอยากให้ใช้ประมาณสักไม่เกินยี่สิบสอง ยี่สิบสามวัน แล้วก็วิธีการใช้ก็คือหนึ่งซองหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยนะครับ มันผสมน้ำ แล้วใช้เนี่ยประมาณสิบ สิบไร่
อ๋อสิบไร่
มันใช้ได้สิบไร่ ถ้าไม่ใช้โดรนบินนะครับ ผสมน้ำแล้วก็ตั้งทิ้งไว้ประมาณ สามถึงหก ชั่วโมง
อ๋อเราใช้โดรนบินได้
แล้วใช้โดรนบินได้
อืมผสมน้ำโดรนบิน
อย่างเงี้ยถ้าถ้าโดรนบินปุ๊บเนี่ยมันก็จะ
ลงพื้นเลยลงพื้นเลยทั่วนาเลย
มันก็จะลงทั่ว ครับ แต่ ถ้าวิธีการที่ดีกว่านั้นถ้าไม่ถ้าถ้าไม่ต้องการสิ้นเปลืองเนาะ เปิดน้ำนะครับ
ดูน้ำ
แล้วก็พี่กล้าผสมถังสองร้อยลิตรก็ได้ แล้วค่อยๆปล่อยไปกับน้ำมันก็จะไหลตามน้ำไปเรื่อยๆครับ
อืม
อ่า อันนี้ก็ได้เหมือนกัน ก็อ่าวิธีการสังเกตเนาะว่า จุลินทรีย์มันทำงานหรือยังนะครับ ชาวบ้านจะถามผมอาจารย์แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันทำงานหรือยัง
อืมอืม
ลักษณะของจุลินทรีย์พวกนี้เวลาทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะปล่อยก๊าซพอมันลงไปมันลงไปในดินแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มปล่อยก๊าซที่มันค้างอยู่ในดินนะครับ สังเกตดูก็คือลักษณะของน้ำมันจะเป็นเป็นฟองอากาศขึ้นมาปุดปุดปุดมันผุดขึ้น
อืม
ปุดปัดปุดปัดปุดปัดเลยเออนั่นน่ะจุลินทรีย์ทำงานละครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ปุ๊บเนี่ยตัวจุลินทรีย์ทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยตัว ข้าวเนี่ยมันจะมันจะจะตอบสนองทันทีเอ่อวิธีการก็คือจุลินทรีย์จะทำงานเนี่ยหลังจากที่เราปล่อยไปประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันมันเกี่ยวไหมกับต้องมีน้ำด้วยกับไม่มีน้ำเนี่ย
เออจริงๆควรจะมีน้ำ
ต้องมีน้ำเวลาฉีดแล้วต้องมีน้ำใช่ไหมถ้าถ้าฉีดอ่ะ
ครับยิ่ง ยิ่งมีน้ำยิ่งดีแต่แต่ถ้าแฉะแค่นี้ปุ๊บจุลินทรีย์อยู่ได้ละ
อืม อ๋อให้มันแฉะ
ใช่ครับอย่างน้อยให้มันมีแฉะไว้ก่อนไม่เกินสิ้นเดือนเนี้ย
ให้ดินแฉะ
เราก็จะเห็นหน้าเห็นหลังครับความแตกต่างก็คือ
อืม
ฝั่งเนี้ยถ้าถ้ามันถ้ามันเป็นอย่างที่เราสันนิษฐานแล้วทำทำได้เนี่ย ไม่เกินสิ้นเดือนเนี้ยปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นแล้วตัวนี้ขึ้นมา แต่เท่ากับผู้นี้ละ
สวัสดีครับผมไพศาลยิ้มละไมเกษตรกรชาวนครสวรรค์นะครับทำนาพื้นที่เจ็ด สี่สิบแปดไร่นะครับก่อนที่จะใช้จุลินทรีย์ข้าวจะมีผล แบบไม่กินข้าวไม่กินปุ๋ย แล้วก็มีผลกระทบคือไม่ค่อยได้ผลผลิต ครับผมใช้จุลินทรีย์ข้าวจะมีผลทำให้รากยาว รากขาว ยาว ทำให้เหมือนว่า ดินเราอะ ดีขึ้นต้นก็แข็ง กอก็ใหญ่ ดีขึ้นกว่าเก่า จากที่ไม่เคยใช้เลย